ตีกันเลย
เอาไปลุมลุมเลยลุมเลยลุมเลยเราลุม สองลุมหนึ่งสองลุมหนึ่ง สองลุมหนึ่งเฮ้ย เฮ้ย สองลุมเฮ้ย มาชกชกชก ชกชก
แม่นึงหมุนไป
เอาสองลุมหนึ่งชก ชกเลย ชก
เอาเรียน เอาถุงเลย
มานี่มานี่สองลุมหนึ่งสอง
จับใส่ถุงนั่นไหม จับใส่ถุงนั่น
เอาชกชก เอ เอ เอาตีเลยนะ
ตีลังกาแล้วตีลังกาแล้ว
ไปไปเขามาเอิญตัวซวยแต่เขาว่าไปไปเขา
เดี๋ยวเดี๋ยวตีตีไปตีพุ่นไปตีพุ่น
น้องพลอยตีบ่ได้
น้องเพชรไปตีพุ่นเลยเด้อไปตี
ตีตีใส่บอลนี่แม่ลูกนี่นี่ เพชรใส่บอลนี่เอาตีตี เออ
เอ้ยไม่เอาไม่เอา
เออ
โอ้ยนั่นเนี่ย
เอาเอาเอา เออข้อหักซะเนาะโอ้ยเอ้ย เห็นบ้างเห็นบ้าง เห็นบ้าง ไหนวะ
เอียงคางเอียงเอียง
ออกทางนี่เดียว เป็นผู้ชายแล้ว
บอกเพชรที่นี่
จะไปทางเรื่องคุณแกสอบมาแต่ได้
ย่าง ย่างจับคือคือ
เฮ้ย
อี
แล้วยังอีกวันนี้
หนูเขาว่าอะไร
ยาใหม่แล้ว
เออเออไปไปไป
รองเท้าหนูอยู่ไหน
ป๊าป๊าอยู่ไหน จะเอารองเท้ามาให้ป๊าป๊า
กอดคอ
เอาดิดิเอาไปให้ป๊า
เอารองเท้ามาให้ป๊าป๊าเร็ว
นี่
เอาเอาหนมมันตกดิ
เอาไปให้ป๊าป๊า
ดิ้ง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 
เอาเอาตัวนี้ไปอีกรองเท้าไม่กระเป๋าจังไหน
ดิ้ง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 
ตบมือ ตบมือเร็ว
จิไปคุ้มใส่เนาะ
ไปว่าไปสนามบินน้ำพ่อ
ไปแล้ว
ป๊าป๊าจะไปทำงานแล้ว
โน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 มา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 
ลังออกมาลังออกมาลังออกมา
ต้องเดี๋ยว
พูดอยู่